สวัสดีนะครับพี่น้องวันนี้อยู่ผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับ หลังจากที่บังหันเนาะเป็นกระแสนะครับสำหรับขนม ที่มาเปิดบูธขายอยู่เซ็นทรัลนะครับ ที่เป็นข่าวละที่คนไปเข้าแถวต่อกันนะครับ ว่าขนมมันแซ่บหรือจังไดเนาะผมเองก็บ่เคยกินนะครับ หลายคนก็บอกว่าเป็นขนมปังยัดไส้บางคนก็บอกว่าเป็น ไอศครีมทอดผมเองก็บ่ฮู้หรอกว่ามันแซ่บส่ำใดนะครับ บางหันมีโอกาสไปนะครับ ก็เลย ซื้อนะครับ ว่าถ้าอยากจะให้อร่อยนะครับก็ต้องแช่เย็นด้วยพี่น้องนะครับ นี่นะครับอยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งนะครับ นี่นะครับสนามประมาณนี้เนาะ เขียนทางนี้ว่า Little Cheese ว่าซั่นนะครับ จะมาซื้อขนมอิหยังหรอกนะครับ เห็นเขาเข้าแถวแต่มันก็เป็นกระแสในช่วงหนึ่งเนาะก็เลยอยากลองซิมเบิ่งนะครับกับบ่ได้ว่าเวอร์วังอลังการนี่หยังนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็อยากฮู้ว่า คนคือไปเข้าแถวซื้อกันแท้ว่าซั่นนะครับ ก็เลยมีโอกาสก็เลยซื้อมาเดี๋ยว ต้องไปแช่เย็นซะก่อนนะครับ จังสิให้พ่อให้แม่เพิ่นซิมนำนะครับรวมไปถึงตัวผมพร้อมลองซิมของเฮาก็สิมีปีโป้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแช่ไว้2ฟิตนะครับ แช่ไว้2ฟิตจักประมาณจักแลงๆเนาะพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังจะมากินนะครับแล้วก็ลองซิมเบิ่งว่ามันจะไว้ช่วงแลงๆเนาะพี่น้องนะครับจังมาทา ซิมพร้อมกันนะครับ ว่ารสชาติมันสิเป็นจังไดนะครับ ขนมที่ซื้อมาที่เป็นกระแส เพิ่นไปเขาคิวกันบางหันแล้วนะครับ เดี๋ยว อีกสักประมาณสัก4 ชั่วโมง จะมาเจอกันอีกผมตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงพอดีเนาะเดี๋ยวสิเอาขนมนะครับ ลองไปให้คุณแม่ซิมเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมซิมพร้อมกันกับคุณแม่แล้วก็จะให้คุณพ่อกินนำนะครับ แช่เย็นก่อนนะครับ ข้างในตู้เย็นอีก3ก้อนนะครับ เดี๋ยวชิมกับคุณแม่ ไม่ใส่สารกันบูดว่าซั่นนะครับ เอา แม่ ขนมที่อยู่ในข่าว เขาไปต่อแถวกันลองซิมเบิ่ง เป็นได เอาไปเอาเอง
มาจากก่อน
ทั้งเบิดมี5ก้อนเดี๋ยวสิเอาไว้ให้พ่อซิมนำ มันเป็นขนมที่อยู่ในข่าวที่เขาลือๆกันได้ยินข่าวอยู่บ่
มันเอามากินแล้วเท่านึงเลย
<laughs> ผู้ลางคนก็ว่าเป็นไอติมทอดผู้ลางคนก็ว่า ขนมอิหยังเกาะ ขนมไอศกรีมคนว่าขนมคนเข้าแถวแบบคักเลยแหม เข้าแถวแบบคักเลยข้างในมันสิเป็นไอติม เอ้ย เป็นได เขาก็ว่าแซ่บนักแซ่บหนาแท้
ตรงนี้แซ่บซ้ำขนมนี่ล่ะ
ทำขนม ก็บ่ได้อิหยังมากมายเนาะ
อืม อืม
อืมครับโอ้ย
มันตัวเขาไปเบิ่งคนน้ำยังวะ
<laughs> คำหมาก
เขาไปเบิ่งกับบางล่วงออกคุณ
โอ้ไปเบิ่งซื่อๆ
ไปเบิ่งแล้วก็ล่วงออกคุณบ่ล้มมาบอกเฮา
อืม
มันเป็นได้มันคือบ่มาเสือบ่ลบไปอีกเขาไปอีกผู้ใหม่
อืม
ต่อเขาไปว่าไปเบิ่งคนน่ะ
โอ้ อืม นายพัน ต่อแถวได้จังได้กินนี่ลองซิมเบิ่ง ครั้งแรกในพานซิมเบิ่ง เป็นไดน้อ ค่อยๆบี้ออก
บ่เคยกินเทื่อเลยโอ้
<laughs> มันแซ่บหม้องใดก่อนแม่
เพื่อมองก็แถว
เออเสียหม้องต่อแถว
แบบมองตาแถว
เอออุ้ยปี
เออ
โอ
เออ้
ย
เอามีหยังนี่ อืม
อืมเป็นไง
แซ่บแซ่บ
เขาไปซื้อธรรมดาบ่แสบปานนี่
ใคร <laughs> ใครก็บอกพี่บวนเฮาอยู่บ่
อืม
อืม
เป็นอหย่างไรทั้งไหน
เฮ็ดให้ใครใส่ไอติมมีนมมีหยังอะนะเป็นจั่ง
อืม
เออครีม แล้วเราก็แช่เย็นกิน
เขาจะกลายเป็นหยังล่ะ
ที่
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เขาจะไปต่อแถวยาวบ่ถึงหรอ
โอ้ยสร้างว่า
มื้อที่แรกเหงาเว้ยกวนว่า
โอ้ยยาวแหละคนต่อแถว
มื้อนี้เหงาปานใด
อืม สุดยอดพี่น้อง
บอกกับกล่องอันนี้
เออ
สุดยอด
เป็นไงอยู่ดงอยู่ป่าบ่ค่อยมีกินเนาะ
อืม หอมคือเก่าพี่น้อง
<laughs> แซ่บ <laughs> หอมคือเก่า
สุดยอด
อยู่ไสอยู่วางใดเขาขายอยู่ไสเขาต่อแถวใส่รามนี่ล่ะ
พี่น้อง เพิ่นให้ไปเอาหยังไปติล่ะ
พอละ
<laughs> อิหยังนั่น
ขาหมู
โอ้ขาหมู <laughs> หน้าตาขนมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็น ไอศกรีมนะคุณแม่ใส่ไอศกรีม
อืม
แช่เย็นโอ้ เป็นไอศกรีมข้างใน จะเคยก็ยังเคยกินอยู่เลยเนาะแม่เนาะ อืม เป็นนุ่มข้างใน นุ่ม มาแรกๆคนต่อแถวนะครับ ถามว่าแซ่บบ่ มันก็แซ่บนะครับแต่ว่า มันก็บ่ได้แตกต่างจากขนมทั่วไปนะครับ
มันแสบตอนต่อแถวนั่นน่ะ
แซ่บตอนต่อแถว
แต่
ต่อแถวแล้วนะครับพอดีผมมีโอกาสได้ไปเนาะก็เลยซื้อมานะครับก็เลยให้เพิ่นชิมเบิ่งนะครับว่ามันเป็นจั่งใดก็คือขนมทั่วไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือมันได้เข้าแถวนะครับ <laughs>
เราบ่แตกต่างเขาแถว
อืม อืม มันจะเป็นไอศกรีมข้างในนะครับ ไอศกรีมตัวนี้เป็นใส่นุ่มนะครับ ในบ้านเราก็จะเป็นไอติมน่ะ บางคนก็ว่าเป็นไอติมทอดนะครับ
ผู้เฮ็ดก็แฮงขายดีเขาว่าขายดีเขาว่า
เขาเปิดหอวันที่20มั้ง แต่ว่าช่วงนี้คนก็ เริ่มบ่ค่อยนี่ปานใดดอกเพราะว่า เขาก็ไปแต่มื้อแรกๆมื้อแรกสองมื้อแรกนะ แต่ว่าก็เห็นมีอยู่รับหิ้วนะครับ เห็นเป็นขนม ที่ยังได้ข่าวเนาะจังหวัดอุบลนะครับเส้นทาง คนไปต่อแถวซื้อขนมนะครับ ที่ว่าขนมเค้กก็ได้ เป็นขนมปังข้างในเป็นไอติม แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็น ผู้ลางคนก็ว่าทอดได้ ผู้ลางคนก็ว่า คือจั่งใด คือไอติมแช่เย็นน่ะนะครับ บ่แตกต่างอะไรเนาะแม่เนาะ
บ่ แซ่บตอนต่อแถวยังว่า ขนมดื้อ
ขนมลือ <coughs> หมองมันแสบในต่อแถวนะครับ กะเอามากินนี่ก็บ่ได้อิหยังนะครับเพียงแต่ว่าก็ อยากให้แม่ได้ชิมให้คุณพ่อได้ชิมนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดมันคือดื้อกันแท้ซั้นเด้นะครับกะแซ่บของเพิ่นอยู่นะครับ ก็ที่เปรียบเทียบก็คือเป็นขนมปังข้างในมีไอติมนะครับ กินเข้าไปมันก็จะเย็น แต่ว่าอยากให้แซ่บก็ต้องแช่เย็นนะครับ
ไอติมก็บ่แม่น
รู้สึกว่าจะเก็บได้อยู่ประมาณ สัก2มื้อ3มื้อประมาณนี้นะครับ ผมเองก็บ่มั่นใจเนาะแต่ว่าถามผู้ ที่เขาเจ้าหิ้วนะครับ ถามเพิ่นเพิ่นบอกว่าอยู่ได้ประมาณ3-4มื้อว่าซั่นนะครับก็แช่ตู้เย็นไว้ว่าซั่นนะครับรสชาติก็หวานๆคือไอศครีมทั่วไปล่ะนะครับอ่ะ คลิปนี้บ่ได้มีหยังหลายนะครับ แค่ เอามาให้กินแม่ก็แซ่บผมก็แซ่บคือกันนะครับ ขนมปังไอติม <laughs> ขนมปังไอติมอ่ะเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพี่น้องพ้อกับผมอีกบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับสำหรับมื้อนี้ต้องขอว่าสวัสดีนะครับ